สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ศูนย์บริการอีซูซุจึงกงเฮงสระบุรีนะครับ ก็มาพบกับ Truck Special Day นะครับ ที่มีแคมเปญตั้งแต่วันที่ 1 นะครับ ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 นี้นะครับ รางวัลนั้นจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวคุณอดลนะครับ จะชี้แจงให้ฟังนะครับ
ครับสำหรับรางวัลวันนี้นะครับเดือนนี้นะครับ เราก็จะมีการจับรางวัล อยู่ด้วยกัน2รอบด้วยกันครับ
ครับ
รอบแรกก็จะเป็นวันที่ 15 มีนา
คือวันนี้นี่คุณกบครับ
นะครับคือวันนี้ใช่ครับคือวันนี้และอีกรอบที่2ก็เป็นวันที่
จะเป็นวันที่ 31 มีนาครับ
31 มีนาแต่สำหรับวันนี้จะเป็นรอบที่1นะครับ 15
ครับรอบที่ 1 ครั้งที่ 1 นะครับครั้งแรกนี้นะครับกับจี้
รางวัลพิเศษรางวัลใหญ่นะครับ
นะครับรางวัลใหญ่นะครับ จี้ทองคำมูลค่า
ทองคำ
3,000 บาทนะครับ 1 รางวัลสำหรับวันนี้และมีพัดลมด้วยนะครับ
รางวัลมีรางวัล ย่อยอีกนะครับ
ครับลูกค้าที่จะเข้าร่วมนะครับ รับบริการก็คือเราจะมีคูปองใบนี้ให้นะครับ ก็คือจะมี 2 ส่วนนะครับ มีส่วนของศูนย์บริการกับส่วนของลูกค้านะครับ ซึ่งลูกค้าจะต้องกรอกรายละเอียดข้อมูลนะครับ ชื่อนามสกุล ทะเบียนรถแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ไม่กรอกเบอร์โทรมานี่อาจจะพลาดรางวัลใหญ่ได้นะครับ
ครับสำหรับโครงการวันนี้ครับ Truck Special Day นะครับ ก็จะเป็นส่วนของรถขนาดกลางและรถขนาดใหญ่นะครับคุณ
และ ครับ
N คุณ S and G นะครับเพียงแค่ลูกค้านำรถเข้ามารับบริการ
ครับ ครับ
นะครับ ก็จะได้ลุ้นคูปองชิงทองรางวัลจี้ทองรางวัล
ใช่ครับ ครับ
นะครับวันนี้นะครับ นอกจากชิงจี้ทองรางวัลแล้ว ก็จะมีในส่วนในการเข้ารับบริการนะครับ เราก็จะมีการตรวจเช็คสภาพฟรี
ตรวจเช็คสภาพให้ฟรี
50 รายการนะครับและยังได้ส่วนลดค่าแรงและอะไรอีก
ครับ
10% นะครับสำหรับ
ครับค่าแรงค่าไหลด้วยนะครับ
นะครับตรงนี้นะครับ
Okay.
นะครับสำหรับตระกูล N นะครับ ก็ขนาดกลางก็คือตั้งแต่ตระกูล N ขึ้นไปเลยครับ N N NMR NLR NPR นะครับ แล้วก็ถึงขนาดใหญ่ก็คือจะมีพวก F FXZ FVZ FVM นะครับ แล้วก็รวมถึงหัวลากนะครับ ก็จะเป็นตระกูล GXZ กับ GVR นะครับ ก็สามารถเข้าร่วมบริการได้นะครับ และลุ้นรางวัลใหญ่นะครับ ก็คืออย่างที่คุณอดุลแจ้งไว้ก็คือ 2 ครั้งนะครับ ก็คือวันที่
สามครั้ง
15 กับวันที่ 31 มีนาคม
ใช่ครับและวันที่ 31 มีนานี้นะครับ
2564 นี้นะครับ
ครับผม
ครับเราก็มาต่อนะครับกับช่วงนาทีระทึกนะครับ กับการจับรางวัลนะครับ ครั้งที่ 1 นะครับสำหรับ แคมเปญ Truck Special Day นะครับคุณอดุลวันนี้รางวัลอะไรจะเป็นรางวัลแรกดีครับ
ก็รางวัลแรกนะครับเราก็จะนำด้วยรางวัลเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับจะเป็นนะครับก็จะเป็นพัดลมนะครับขนาด
เอาเรียกน้ำย่อยก่อนเลยแล้วกันเนาะ ครับ
16 นิ้วนะครับตอนนี้ก็จะเป็นรางวัลแรก
ครับก็จะเป็นรางวัลแรกและรางวัลครั้งแรกนะครับสำหรับวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีเราเตรียมมาลุ้นกันนะครับเขย่าแล้วครับคุณอดุลขอ 1 ชิ้นครับ
ขยาวหน่อยครับขยาวหน่อยครับ ขอให้โชคดีครับ ได้ครับ
อันนี้เราไม่มีเราเขาเรียกอะไรเราไม่มีนอกในครับมือเปล่านะครับมือเปล่า
เปล่าเปล่านะครับเปล่านะครับนะครับ
Okay.
โปร่งใสนะครับโปร่งใสอันนี้ รางวัลหนึ่งออกมาแล
ได้มาแล้วครับออกมาแล้วครับคุณเตอร์ครับลองโชว์ให้กล้องเห็นนะครับ
้ว นี่นะครับ แท
รางวัลที่หนึ่งครับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับพัดลม
น ผู้โชคดีคือ ที่จะได้รับพัดลมนะครับ เอฟเฟกต์หน่อยแทน คุณสุขสันต์ บุตรคำโชตินะครับเจ้าของรถทะเบียน 702958 มหาสารคามนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อไปนะครับเราจะไปมอบรางวัลให้ถึง หน้าบ้านคุณเลยนะครับ
ครับต้องขอแสดงความยินดีกับคุณสุขสันต์นะครับสำหรับรางวัล
ใช่ครับ นี่เป็น
เครื่องใช้ไฟฟ้าวันนี้นะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับวันแรกครับ
ก็ได้รับพัดลมนะครับรางวัลเรียกน้ำย่อยต่อไปนะครับคุณกบ
ต่อ ไปครับต่อไปก็จะเป็นรางวัลใหญ่ครับวันนี้สำหรับรางวัลใหญ่นะครับรางวัลที่สร้อยคอ
รางวัลอะไรครับ
Okay.
ทองคำนะครับ
จี้ทองคำ นี่ของเรามีใบรับประกันนะครับนี่ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ รางวัลต่อไป แทนชูมือครับชูมือนิดนึงครับคุณอดุลมือเปล่านะครับมือเปล่า
นะครับมือเปล่านะครับรางวัลใหญ่นะครับวันนี้ครับเอาละครับ
แทน
มาแล้วครับได้แล้วครับคุณเตอร์ครับช่วยให้กล้องดูหน่อยครับ
อ่ะดูสิดูข้างหลังก่อนสมุดโน้ต จำได้ไหมครับใครได้สมุดโน้ตไป ใครได้สมุดโน้ตไปนะครับดูเลย
ครับต่อไปเป็นรายชื่อผู้โชคดีครับ
ผู้โชคดีได้แก่คุณอดุลอ่านหน่อยครับ
หันหน้าเลยหันหน้าเอาครับให้กล้องเลย
ให้คุณอดุลอ่านหน่อย
อ่านเลยครับ
คุณสุวรรณดียอดสำเภาครับ เจ้าของรถทะเบียน 870288 ครับผู้โชคดีให้รับจี้ทองคำนะครับ1รางวัลเราจะนำไปมอบให้ท่านถึงที่นะครับ ก็ยังไงฝากไว้นิดนึงครับสำหรับลูกค้านะครับที่จะใช้บริการ Truck Special Day นะครับและร่วมลุ้นรางวัลนะครับวันที่เท่าไหร่นะครับคุณกบ
วันที่ 31 มีนา 64 นี้นะครับ
ครับ
ก็เป็นของรอบที่2นะครับที่เราจะทำการจับรางวัลอีกรอบครับ
ท่าน ครับ ท่านใดอยากได้ลุ้นรางวัลทองหรือเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับใช้บริการในศูนย์เรานะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับการเช็คระยะงานปัญหาสามารถเข้ามาตรวจเช็คฟรีได้เลยนะครับ
นำเอารถเข้ามาได้ครับหรือจะ นัดหมายทางช่องทางไลน์หรือว่าช่องทางของศูนย์บริการได้ตลอดนะครับ
ครับ ทาง Facebook Fanpage นะครับแล้วก็นัดหมายทาง ID Line หรือจะโทรศัพท์มาที่เบอร์โทรนัดหมายนะครับ 0864306513 ก็ได้นะครับเรามีเจ้าหน้าที่ให้บริการตลอดนะครับ
ได้ทุกวันครับตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ
ครับ ศูนย์บริการจึงกงเฮงของเรานะครับก็
สามารถ เปิดบริการทุกวันครับ
ครับใช่ทุกวันไม่ว่าจะเป็นวันอาทิตย์หรือวันนักขัตฤกษ์นะครับเราเปิดให้บริการพร้อมให้บริการลูกค้าตลอดนะครับ
จันทร์ถึง
ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกับส่วนลดค่าอะไหล่ 10% ค่าแรง 10% นะครับในงาน Truck Special Day นะครับ
ตรวจเช็คสภาพฟรี50 รายการนะครับนะครับ
ครับ ถ้างั้นวันนี้เราสองคนนะครับผมธีรพรมิ่งขวัญนะครับกับคุณอดุลนะครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับการจับรางวัลวันนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ